สนุกสรานเริงรมเขาเรามาชื่นชมบันเทิงเริงใจ เหน็ดเหนื่อยการงานปานใดนำทิ้งไปไม่ควรเก็บมากังวล ราชมงคลเรามารวมใจรื่นเริงกันให้สบายอุรา สุขก็จะนำพาชีวิตเราไม่เหงาไม่เศร้าเดียวดายสนุกสุขเริงชีวาเสียงเพลงครัวราชาพาเพลินใจกายพี่และน้องเพื่อนพ้องเรามารื่นเริง สนุกสรานเริงรมเขาเรามาชื่นชมบันเทิงเริงใจ เหน็ดเหนื่อยการงานปานใดนำทิ้งไปไม่ควรเก็บมากังวล ราชมงคลเรามารวมใจรื่นเริงกันให้สบายอุรา สุขก็จะนำพาชีวิตเราไม่เหงาไม่เศร้าเดียวดายสนุกสุขเริงชีวาเสียงเพลงครัวราชาพาเพลินใจกายพี่และน้องเพื่อนพ้องเรามารื่นเริง
สวัสดีค่ะผู้ฟังต้อนรับนะคะเข้าสู่รายการที่รวบรวมเรื่องราวข่าวสารก้าวราชมงคลในที่นี่ RMUT ค่ะดาริสาตระกูลเงกนะคะทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิตควบคุมการผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะ สำหรับที่นี่ RMUT ในวันนี้นะคะหลากหลายข้อมูลข่าวสารจากชาวราชมงคลคัดสรรมานำเสนอผู้ฟังสามช่วงรายการของเราเช่นเคยเลยค่ะเริ่มต้นกันเลยกับเปิดบ้านราชมงคลค่ะเปิดบ้านราชมงคลในวันนี้นะคะนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีคว้ารางวัลจากเวที Innoweek สองพันยี่สิบสี่ ณ กรุงทาชเคนต์สาธารณรัฐอุซเบกิสถานค่ะคณาจารย์นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนำผลงานวิจัยคว้า ห้า รางวัลจากเวทีการประกวดงานวิจัยสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมระดับนานาชาติ International Week of Innovation Idea Innoweek สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งจัดขึ้นนะคะในวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ กรุงทาชเคนต์สาธารณรัฐอุซเบกิสถานโดยในงานนี้นะคะมีผลงานวิจัยสิ่งประดิษฐ์นวัตกรรมมากกว่า ห้าร้อย ผลงานจากทั่วโลกเข้าร่วมนั่นเองค่ะ รองศาสตราจารย์ดรสมหมายผิวสะอาดรักษาการในตำแหน่งอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีหรือมทรธัญบุรีนะคะกล่าวว่าความสำเร็จในครั้งนี้สะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของมหาวิทยาลัยในการผลักดันการวิจัยและนวัตกรรมโดยสนับสนุนงานวิจัยที่เน้นการแก้ปัญหาจริงในสังคมค่ะเริ่มจากการพัฒนาผลงานที่ตอบโจทย์ความต้องการในระดับชุมชนและท้องถิ่นช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนจากนั้นต่อยอดสู่การแก้ไขปัญหาระดับประเทศทั้งในด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมรวมทั้งส่งเสริมให้นักวิจัยสร้างสรรค์นวัตกรรมที่มีศักยภาพสูงสามารถนำไปแสดงและแข่งขันในเวทีระดับนานาชาติได้โดยได้ส่งคณะนักวิจัยที่ผ่านการคัดเลือกผลงานจากสำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือวช.กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมไปเข้าร่วมค่ะซึ่งการที่ผลงานของมทรธัญบุรีคว้ารางวัลได้ถึงห้าสาขาไม่เพียงแต่สร้างชื่อเสียงให้กับมหาวิทยาลัยเท่านั้นยังเป็นแรงผลักดันค่ะผู้ฟังให้เกิดการพัฒนาต่อยอดงานวิจัยสร้างความยั่งยืนในด้านเศรษฐกิจและสังคมในระดับโลกอีกด้วยค่ะสำหรับห้ารางวัลที่ได้รับรางวัลนะคะจะได้แก่หนึ่งรางวัล Top Sustainable Economy Product ค่ะเป็นผลงาน Traffic Barrier from Multilayer Film Plastic Packaging Waste Containing Aluminum Using Rotational Molding Process โดยรองศาสตราจารย์ดรอานินมีมนผู้ช่วยศาสตราจารย์สุภเอกประมูลมากผู้ช่วยศาสตราจารย์บุญส่งจงกลนีดรพลพัฒน์ทิพย์บุญศรีจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ดรวลันรักษ์พุ่มชลิตจากคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์อาจารย์เจรวัฒน์ใจอู่จากคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมรองศาสตราจารย์ดรวันธนพรชีววุฒิพงศ์จากคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยและอาจารย์วิสรุตจันแป้นจากบริษัทแอดวานซ์แมทจำกัดค่ะรางวัลที่สองนะคะคือรางวัล Best Therapeutic Product for Mobility ในผลงาน Therapeutic Fabric Strip Specifically Designed to Alleviate Shoulder Stiffness Associated with Adhesive Capsulitis โดยนางสาวกุลปริยาขวัญสุขนางสาวเบญจวรรณนามวงศ์นายปรินโสภาภพและผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปิยนุชจริงจิตจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ค่ะรางวัลที่สาม Best Eco-Friendly Industrial Innovation ในผลงาน Innovative Green Biopolymer Microcapsule for Enzyme Recovery in Industrial Processes โดยนางสาวกลปังหารัตนไสแก้วรองศาสตราจารย์ดรอมรชัยสัตย์และรองศาสตราจารย์ดรปรียาพรชัยสัตย์จากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะและรางวัลที่สี่นะคะคือรางวัล Best Plant-Based Nutrition Solution ในผลงาน High Protein Plant-Based Surimi Product for Anti-Muscle Atrophy โดยนางสาวขวัญเสรินามเคนนางสาวโสภาอินพรมนางสาวพรณชามากหมู่นางสาวพันนิตาจันติ้ว นางสาวจุธาทิพย์มณีเนตร นางสาวนภัสสรวิรุณพุทธวงศ์ และผู้ช่วยศาสตราจารย์อรรถพลอิสระจากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ และรางวัลที่ ห้า รางวัล Outstanding Anti-Aging Skincare Innovation ในผลงาน A-Shine Anti-Aging Nano Emulgel โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ณกันวลัย วิสิตศรี และผู้ช่วยศาสตราจารย์สุรัตติบดี ทั่งมั่งมี จากคณะการแพทย์บูรณาการค่ะ โดยผลงานวิจัยที่ได้รับรางวัลทั้งหมดนี้นะคะ สะท้อนให้เห็นถึงความสามารถของนักวิจัยไทย ในการนำองค์ความรู้มาประยุกต์ใช้ในการแก้ไขปัญหาในชีวิตประจำวันค่ะ มุ่งเน้นที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและส่งเสริมคุณภาพชีวิตของผู้คน แสดงให้เห็นถึงความสร้างสรรค์ของนวัตกรรมของนักวิจัยไทย ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการขับเคลื่อนพัฒนาประเทศให้ก้าวสู่ความยั่งยืนอีกด้วยค่ะ ปิดท้ายในช่วงนี้นะคะ กับคณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะ เปิดรับสมัครบุคคลเข้าศึกษาต่อในหลักสูตรประกาศนียบัตรผู้ช่วยพยาบาล พี เอ็น หนึ่ง ปี ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี เปิดรับสมัครบุคคลเข้าศึกษาต่อในหลักสูตรประกาศนียบัตรผู้ช่วยพยาบาล พี เอ็น หนึ่ง ปี ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ซึ่งเป็นหลักสูตรที่สภาการพยาบาลให้การรับรอง คุณสมบัติผู้สมัครนะคะ เป็นผู้ที่กำลังศึกษาหรือสำเร็จการศึกษา ระหว่างมัธยมศึกษาปีที่ หก หรือเทียบเท่า หรือกศน ปวช น้ำหนักไม่ต่ำกว่า สี่สิบ กิโลกรัม ส่วนสูงไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร สุขภาพสมบูรณ์ไม่เป็นอุปสรรคต่อการศึกษา โดยมีใบรับรองแพทย์แผนปัจจุบันชั้นหนึ่งที่มีใบอนุญาตประกอบโรคศิลปะ สาขาเวชกรรม ว่าเป็นผู้ที่มีความแข็งแรงไม่เป็นโรคหรือเป็นผู้ที่มีความพิการ และไม่ติดสารเสพติดอันเป็นอุปสรรคต่อการศึกษาค่ะ เป็นผู้ที่ไม่เคยต้องโทษตามคำพิพากษาของศาลให้ต้องจำคุก ผู้ที่สนใจนะคะ สามารถสมัครได้ด้วยตนเองที่คณะพยาบาลศาสตร์ มทรธัญบุรี จังหวัดปทุมธานีค่ะ หรือจะส่งใบสมัครทางไปรษณีย์ได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึง ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดูรายละเอียดเพิ่มเติมการสมัครนะคะ ได้ที่ Facebook คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะ หรือที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น ยู อาร์ เอส อี ดอท RMUTT ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ค่ะ คุณผู้ฟังคะเดี๋ยวพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ารอบรู้เก้าราชมงคลค่ะ รอบรู้เก้าราชมงคลในช่วงนี้นะคะ เริ่มกันกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนานำขบวนกระทงใหญ่คว้ารางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ประเพณียี่เป็งเชียงใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ รายงานข่าวสารนี้โดยคุณธริตีธนรัตนพิมลกุลวิทยุราชมงคลล้านนาค่ะ
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ร่วมตกแต่งขบวนกระทงใหญ่ภายใต้แนวคิด เฉลิมขวัญทศมราชา สกาธารารมิงรัฐ จักรพรรดิราชมงคล ในการประกวดขบวนกระทงใหญ่ ประเพณียี่เป็งเชียงใหม่ สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในคืนวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นำโดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์อุเทนคำน่าน รักษาราชการแทนอธิการบดี นำคณะผู้บริหารและนักศึกษา เริ่มเดินขบวนจากข่วงประตูท่าแพถึงเทศบาลนครเชียงใหม่ โดยได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง แนวคิดของขบวนกระทงใหญ่ของมทรล้านนา มีความเป็นมาภายใต้แนวคิด เฉลิมขวัญทศมราชา สกาธารารามิงรัฐ จักรพรรดิราชมงคล เนื่องด้วยวโรกาสอันเป็นมงคลยิ่งของไทย ที่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เฉลิมพระชนมายุครบ เจ็ดสิบสอง พรรษา มทรล้านนาได้จัดทำกระทงใหญ่ในเรื่องราวของพญานาคราช อันเป็นปีนักษัตริย์ประจำรัชกาลที่สิบ ที่เสด็จมาสู่เชียงใหม่พร้อมแก้วเจ็ดประการ อันเป็นมงคลและนำความสุขมายังปวงประชาทั่วหน้า เหล่าปวงประชาขอน้อมสดุดี ธริตีธนรัตนพิมลกุล วิทยุราชมงคลล้านนา รายงาน
ต่อกันกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานแถลงข่าวจัดงาน RMUTI Expo ครั้งที่สองค่ะ มหกรรมวิชาการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์โชว์ความโดดเด่นด้านยานยนต์ อี วี รองรับนโยบายชาติพร้อมเป็นผู้นำครอบคลุมทุกมิติ รายงานข่าวสารโดยคุณวราพรนามบุตรประชาสัมพันธ์และเผยแพร่มทรอีสานค่ะ
วันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน โดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์โคสิทธิ์ศรีภูธร อธิการบดีมทรอีสาน พร้อมคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัย จัดแถลงข่าวการจัดงานมหกรรมวิชาการ RMUTI Expo ครั้งที่สอง RMUTI Expo สองพันยี่สิบสี่ RMUTI for Future โดยในการนี้รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์โคสิทธิ์ศรีภูธร อธิการบดีมทรอีสาน และนายจักรินทร์บวรชัย ผู้อำนวยการโครงการหนึ่งใจให้ประชาชน เป็นผู้ร่วมแถลงข่าวต่อสื่อมวลชน ณ บริเวณห้อง RMUTI Share Love อี วี Training Center อาคารคณะวิศวกรรมศาสตร์และเทคโนโลยี โดยในการนี้รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์โคสิทธิ์ศรีภูธร อธิการบดีมทรอีสาน ได้มอบประกาศนียบัตรแก่ผู้เข้าร่วมการประชุมการใช้เครื่องมือ ร่วมกับบริษัท Share Love International Education Group จำกัด และนำคณะสื่อมวลชนเยี่ยมชม RMUTI Share Love อี วี Training Center จากนั้นได้มีพิธีปล่อยคาราวานยานยนต์ อี วี และจักรยานไฟฟ้า เพื่อประชาสัมพันธ์งาน RMUTI Expo สองพันยี่สิบสี่ ให้นักศึกษาและบุคลากรได้ทราบ ทั้งนี้มหาวิทยาลัยขอเชิญชวนพี่น้อง ผู้ปกครองนักเรียนนักศึกษาทั้งในจังหวัดนครราชสีมาและจังหวัดใกล้เคียง เข้าร่วมกิจกรรมและชมมหกรรมต่างๆในงาน RMUTI Expo RMUTI for Future ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ มทรอีสาน นครราชสีมา พื้นที่สุรนารายณ์ วราพรนามบุตรงานประชาสัมพันธ์และเผยแพร่ มทรอีสาน รายงาน
ส่วนทางด้านมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะคะคว้ารางวัลอันดับหนึ่งร่วมกลุ่มราชมงคลและอันดับยี่สิบร่วมของประเทศไทยค่ะในการจัดอันดับมหาวิทยาลัยชั้นนำในเอเชียประจำปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะรายงานข่าวสารนี้โดยคุณนันทนาศรีมาสื่อสารองค์การราชมงคลพระนครค่ะ
มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร ได้รับการจัดอันดับที่หนึ่งร่วม ของกลุ่มมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล อันดับที่ ยี่สิบ ร่วมของประเทศไทย อันดับที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และอยู่ในกลุ่มอันดับโดยรวมของเอเชียที่ แปดร้อยห้าสิบเอ็ดถึงเก้าร้อย จากการจัดอันดับมหาวิทยาลัยชั้นนำในเอเชีย โดยสำนักจัดอันดับ คิว เอส ประกาศผลเมื่อวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งมีสถาบันเข้าร่วมจัดอันดับทั้งสิ้น เก้าร้อยแปดสิบสี่ สถาบัน ซึ่ง คิว เอส เป็นองค์กรชั้นนำที่มีความเชี่ยวชาญในการให้ข้อมูลเชิงลึก และการประเมินคุณภาพของสถาบันการศึกษา ระดับอุดมศึกษา โดยมีพันธกิจในการสนับสนุนให้นักศึกษาทั่วโลก สามารถบรรลุศักยภาพสูงสุดของตนผ่านการศึกษา การแลกเปลี่ยนระหว่างประเทศ และการพัฒนาทางอาชีพ ซึ่งการประเมินเหล่านี้มีบทบาทสำคัญในการกำหนดมาตรฐานและคุณภาพของสถาบันการศึกษา ที่จะสะท้อนถึงความมุ่งมั่นของมหาวิทยาลัย ในการพัฒนาและยกระดับคุณภาพการศึกษา ให้เป็นที่ยอมรับในระดับสากล ด้วยความทุ่มเทในด้านการวิจัย การเรียนการสอน การพัฒนาทางวิชาการ นอกจากนี้มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร ยังได้รับการจัดอันดับให้อยู่ในระดับ ทรี Star จาก คิว เอส Star Ranking ซึ่งเป็นการประเมินที่ครอบคลุมความเป็นเลิศในด้านต่างๆ เช่น คุณภาพการสอน สิ่งอำนวยความสะดวก ความรับผิดชอบต่อสังคม และการพัฒนาเชิงนานาชาติ การประเมินนี้ช่วยยืนยันถึงความทุ่มเท และความสำเร็จของมหาวิทยาลัย ในการมุ่งเน้นการพัฒนาในหลายมิติของการศึกษา และการบริหารจัดการ นันทนาศรีมา สื่อสารองค์การราชมงคลพระนคร รายงาน
ปิดท้ายกับคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนะคะเชิญชวนผู้ที่สนใจส่งผลงานเข้าร่วมการประชุมวิชาการระดับชาติสถาปัตยกรรมและศิลปะสร้างสรรค์ครั้งที่สองค่ะรายงานข่าวสารโดยคุณอาทิตยาปากทานังวิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ขอเชิญชวนผู้ที่สนใจ ส่งผลงานเข้าร่วมการประชุมวิชาการระดับชาติ สถาปัตยกรรมและศิลปะสร้างสรรค์ครั้งที่สอง The Second National Conference on Architecture and Creative Arts เอ ซี เอ ศูนย์สอง ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ แกรนด์ริชมอนด์โฮเทล จังหวัดนนทบุรี โดยกำหนดแนวคิด Sustainable Creativity ในหัวข้อ สถาปัตยกรรมชุมชนและสภาพแวดล้อม การออกแบบอุตสาหกรรมและงานสร้างสรรค์ และหัวข้อที่เกี่ยวข้องด้านการออกแบบกำหนดการส่งผลงานตั้งแต่วันนี้ถึง สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผลงานที่ได้รับการคัดเลือกจะได้รับการตีพิมพ์ใน International Journal of Sustainable Energy and Green Architecture สี่ Sega International Journal และ Journal of Research Creative Architecture and Design เจ อาร์ ซี เอ ที สามารถส่งผลงานได้ที่ เอ ซี เอ ดอท เค เอ็ม ยู ที เอ็น บี ดอท ศูนย์หนึ่ง แอท จีเมล ดอท คอม สอบถามข้อมูลได้ที่ ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์อ่อนวลี อมรลีตระกูล ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ เก้า สาม แปด แปด สอง แปด อาทิตยาปกทานังทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีรายงานค่ะ
คุณผู้ฟังก็เดี๋ยวพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าข่าวสารงานวิจัยค่ะ เข้าสู่ช่วงนี้กับข่าวสารงานวิจัยนะคะมากันที่คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาน่านนะคะร่วมกับกระทรวงอวค่ะจัดโครงการการบริการชุมชนหลังน้ำท่วมหนัก RMUTL Flood-PRO Repair Station ค่ะคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาน่านและกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออวจัดโครงการศูนย์บริการซ่อมบำรุงเพื่อชุมชนมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาหรือ RMUTL Flood-PRO Repair Station ค่ะให้บริการชุมชนนะคะหลังน้ำท่วมหนักณตำบลงอบอำเภอทุ่งช้างจังหวัดน่านในระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดูแลซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าครัวเรือนนะคะเครื่องจักรเพื่อการเกษตรรถจักรยานยนต์รวมไปถึงคำแนะนำในการป้องกันอุปกรณ์จากน้ำท่วมและสอนวิธีการบำรุงรักษาอุปกรณ์หลังน้ำท่วมด้วยค่ะทั้งนี้นะคะในวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้ดำเนินโครงการคืนห้องเรียนสร้างรอยยิ้มภายใต้ศูนย์บริการซ่อมบำรุงเพื่อชุมชนโรงเรียนไตรตามราชบำรุงตำบลป่าคาอำเภอท่าวังผาจังหวัดน่านดำเนินการตรวจสอบและประเมินความเสียหายจากอุปกรณ์ไฟฟ้าในครัวเรือนและในสถานศึกษารวมไปถึงให้คำแนะนำในการดูแลป้องกันอุปกรณ์จากน้ำท่วมสอนวิธีการบำรุงรักษาอุปกรณ์หลังน้ำท่วมให้ความรู้ในการเตรียมความพร้อมและการวางแผนด้านความปลอดภัยสำหรับการใช้เครื่องไฟฟ้าแก่คณะครูค่ะปิดท้ายกับคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานเดินหน้าโรดโชว์นำเสนอแนวคิดหลักสูตรนานาชาติ Minor Program International Business Management แบบสะสมหน่วยกิตกับมหาวิทยาลัยเครือข่ายไต้หวันค่ะวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์โคสิตศรีภูธรอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานมอบหมายให้อาจารย์ดอกเตอร์อนิรุทธพิพัฒน์ประภาคณบดีคณะบริหารธุรกิจเดินทางเข้าร่วมประชุมกับมหาวิทยาลัยในเครือข่ายของไต้หวันคือ National Pingtung University of Science and Technology หรือ เอ็น พี ยู เอส ที National Pingtung University หรือ เอ็น พี ที ยู ทู Campus ไต้หวัน Steel University of Science and Technology หรือ ที เอส ยู เอส ที ไอโช University and National Taiwan University หรือ เอ็น ที ยู ค่ะเพื่อนำเสนอแนวคิดการจัดการเรียนการสอนในหลักสูตรนานาชาติ Minor Program International Business Management แบบสะสมหน่วยกิตวัตถุประสงค์ของการจัดการหลักสูตรดังกล่าวนี้นะคะทางคณะบริหารธุรกิจมีแนวคิดในการนำความเป็นนานาชาติช่วยสนับสนุนการเรียนรู้เพื่ออนาคตให้กับนักศึกษาค่ะรวมถึงเปิดโลกทัศน์ให้กับนักศึกษาด้วยสภาพแวดล้อมความเป็นนานาชาติจากเครือข่ายความร่วมมือทางวิชาการของคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานค่ะโดยหลักสูตรดังกล่าวนะคะเป็นการจัดการเรียนการสอนเป็นภาษาอังกฤษตลอดหลักสูตรค่ะทางด้านอาจารย์ดอกเตอร์อานิรุทธพิพัฒน์ประภาคณบดีคณะบริหารธุรกิจได้บอกนะคะว่าคณะบริหารธุรกิจได้จัดการเรียนการสอนในหลักสูตร Minor Program International Business Management แบบสะสมหน่วยกิตได้สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะโดยมีนักศึกษาจากคณะบริหารธุรกิจจำนวน ห้า คนเดินทางไปเรียนณ เอ็น พี ยู เอส ที หนึ่ง ภาคการศึกษาณตอนนี้เองเนี่ยมีการจัดการเรียนการสอนเป็นภาษาอังกฤษนะคะณคณะบริหารธุรกิจใน สาม วิชา มีจำนวนนักศึกษาที่มีความสนใจลงทะเบียนเรียนเพิ่มถึง สิบหก คนค่ะ แล้วก็มีนักศึกษาจาก เอ็น พี ยู เอส ที เข้าร่วมเรียนกับคณะบริหารธุรกิจมทรอีสานด้วยสำหรับการเดินทางเพื่อนำเสนอหลักสูตรนี้นะคะเป็นส่วนหนึ่งเพื่อประชาสัมพันธ์หลักสูตรและเพื่อหามหาวิทยาลัยที่จะรองรับจำนวนนักศึกษาของทางคณะที่มีความสนใจเพิ่มเติมค่ะผลจากการเข้าประชุมกับทุกมหาวิทยาลัยเป็นที่น่าพึงพอใจค่ะพร้อมดำเนินการแบบคู่ขนานรับนักศึกษาของคณะบริหารธุรกิจมทรอีสานเข้าเรียนต่อไปในอนาคตอีกด้วยค่ะและเรื่องราวทั้งหมดนี้นะคะเป็นข่าวสารในรอบรั้วเก้าราชมงคลของเรานั่นเองค่ะผู้ฟังสามารถติดตามเรื่องราวข่าวสารในรอบรั้วราชมงคลได้ใหม่ในสัปดาห์ถัดไปกับดิฉันดาริสาตระกุลเงกเช่นเคยค่ะกับที่นี่ RMUT เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิตค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาต้องลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ วิทยุราชมงคลธัญบุรี